คือจะเก็บภาษี จากหนังที่ไป ไปนี่ฮะ ไปถ่ายที่ต่างประเทศ นะครับผม อืม ไปถ่ายที่ต่างประเทศนะ คือตามข่าวเนี่ย มันยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ อืม ยังไม่คืบหน้า คือถ่ายต่างประเทศเนี่ยต้องเสียภาษีนะครับผม เหมือนกับเขารีด รีดกองถ่ายนะ เพราะว่า หนังฮอลลีวูดนะครับ ออกมาถ่ายต่างประเทศเยอะมากเลย ออกมาข้างนอกเพราะว่าต้นทุนมันต่ำกว่านะครับ ถ่ายในอเมริกาแพง อืม ถ่ายในอเมริกาแพงครับผม แล้วไปแบบเนี่ยไทยบ้างอะไรบ้าง เต็มเลยฮะ เออ ทุนมันต่ำนะครับผม ทุนมันต่ำแล้วแต่ว่าเม็ดเงินมันออกไปไง มันก็ไปจ้างงานตรงอื่นไงคราวเนี้ย ไปจ้างงานประเทศเพื่อนบ้านไงครับผม ประเทศแบบ ประเทศข้างนอกอะครับ แต่ว่าไม่ได้จ้างงานในอเมริกา อืม ไม่ได้จ้างงานข้างในอเมริกานะครับผม เม็ดเงินมันออกไปจ้างตรงอื่นนะ พอเจอภาษีทรัมป์แบบเนี้ย ก็คือเขารีดเขาบอกว่ากองถ่ายไหนอะ ที่ไปถ่าย ที่ต่างประเทศอะจะต้องจ่ายภาษีแพงนะครับผม แล้วก็ ในอเมริกาเนี่ย ถ่ายที่อเมริกาเนี่ย ภาษีต่ำ เออ มันเป็นการดึงนะครับ ดึงให้กองถ่ายเนี่ย ใช้ location ในอเมริกามากขึ้นนะครับผมนะ มันก็เหมือนกับอ่าดึงแบบพวกโรงงานการจ้างงานต่างๆกลับเข้าที่อเมริกา นะครับ แค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จุกแล้วนะครับผมมีผลนะฮะเขาต้องการดึงเม็ดเงินนะครับผมที่ไปแบบไปถ่ายทำที่ต่างประเทศบ้างยุโรปเอเชีย อเมริกาใต้อะกลับ กลับเข้าไปถ่ายที่อเมริกาเพราะว่าจริงๆอ่ะที่อเมริกา location อะไรมันพร้อมอยู่แล้วฮะมันมีทุกสถานการณ์นะผม ทุกสภาพแวดล้อมมันมีป่าดิบชื้นป่าเขตร้อนป่าหนาวทะเลทรายก็มี นะครับผมมีหมดนะฮะอืมมีหมดเลยหิมงหิมะมันมีครบนะครับผมอืมมีครบ คือสมัยก่อนอ่ะ มันหนังมันจำนวนน้อยที่ถ่ายข้างนอกอะฮะแต่พอหลังๆอะครับเยอะเยอะมากเลย มันต้นทุนต่ำกว่าค่าแรงอะไรมันต่ำกว่าฮะเออไอ้เหี้ย ถ้าถ่ายเจอเก็บอีกนี่ซวยแหละอ่ามีผลฮะ มีผลก็คือว่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆ จากปีที่แล้วอ่ะตีว่าร้อยเรื่องใช่ไหมฮะหนังที่มาจากฮอลลีวูดอย่างเงี้ยหรือว่าห้าสิบเรื่องอ่ะ มันก็จะลดลงไปนะครับ หนังฮอลลีวูดที่มาถ่ายประเทศไทยก็ลดลงไปอาจจะลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอืม แล้วการจ้างงานของกองถ่ายในเมืองไทยคนไทยอะครับ มันก็จะไม่มี อ่าแล้วก็ เงินมันจะ หมุนเวียนอ่ะน้อยอืมคนก็อ่าพวกเบื้องหลังฝ่ายเทคนิค ฝ่ายเทคนิค ในไทยนะครับผม ฝ่ายครีเอทีฟไม่เท่าไหร่เพราะว่าฝรั่งมันไม่ค่อยจ้างครีเอทีฟของไทยอยู่แล้ว แต่ว่าพวกฝ่ายเทคนิคอะฮะก็คือพวกจัดทรงจัดแสงจัดไฟ เสียงต่างๆนะครับผมไอ้พวกนี้จะขาดรายได้อืม เพราะว่างานมันน้อยลง นะครับมันก็จะสตูดิโอหนังของฮอลลีวูดอ่ะก็จะวิเคราะห์ไงคราวนี้ หนังเรื่องไหนเนี่ยเอ้ยมองแล้วนะถ่ายที่อเมริกาได้นะแล้วก็ดูจะคุ้ม เออมีมาตรการช่วยของทรัมป์อย่างเงี้ยอืมไม่เสียภาษี นะครับผมเฮ้ยต้นทุนมันสู้ได้ว่ะ ต้นทุนมันถูกดีอะไรเงี้ยเออ ที่อเมริกาถ่ายที่อเมริกาต้นทุนมันถูกอย่างเงี้ยมันก็ถ่ายที่อเมริกาเลยฮะคราวนี้เออนะครับผม มันก็จะไม่มาที่ไทยละเออมาก็ถ่ายที่อเมริกาเลยฮะอืมเพราะว่ามีมีมาตรการช่วยเออ แบบแบบไม่เสียภาษีอย่างเงี้ยเออ เสียภาษีน้อยอย่างเงี้ยมันก็ถ่ายที่อเมริกาเลยฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ๆนะ กองถ่ายไหนนะ มาถ่ายที่ไทยเนี่ยโอ้โห โดนรีดภาษีฮะอืมภาษีพิเศษนะไม่ใช่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะเป็นภาษีอีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นภาษีอีกตัวหนึ่งอะนะครับภาษีเขาเรียก ภาษีมาถ่ายทำในต่างประเทศอย่างเงี้ยอืมนะฮะ ก็โดนไปปึ้ง พอรวมภาษีเข้าไปโอ้ยแม่งทุนขึ้นอะอย่างยกตัวอย่าง ไอเนี่ย Jurassic World Rebirth อย่างเงี้ยฮะอืมนะครับ ภาคต่อไปอ่ะภาคต่อไปนะ Jurassic World ภาคต่อไปนะ เกเรตเอ็ดเวิร์ดก็บอก อาจจะไม่ใช่เกเรตเอ็ดเวิร์ดก็ได้ฮะอาจเป็นคนอื่นนะเขาพิจารณากันไงเฮ้ยจะมาถ่ายที่ไทยดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ย ทำไปทำมาแม่งดูแล้วอ่ะโดนรีดภาษีว่ะไม่คุ้มไม่มาไทยแล้ว <laughs> ไม่มาไทยแล้วว่ะไปถ่าย ก็ถ่ายที่อเมริกาแหละ <laughs> ก็เป็นไปได้นะฮะอืมนะครับผมเป็นไปได้นะ นะครับน่าสนใจนะเรื่องนี้นะครับน่าสนใจนะครับผมอืมนะครับประเด็นนี้ คุณคิงเจดีมากเลยหาประเด็นได้ดีนะ ติดตามนะภาษีทรัมป์นะครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะไทยอ่ะได้ประโยชน์ นะครับไทยได้ประโยชน์อยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงหลังโควิดนะครับ ในช่วงหลังโควิดเนี่ยกองถ่ายของฮอลลีวูดอ่ะ ยกกองถ่ายมาถ่ายทำที่ไทยเยอะมากเลยฮะ เพราะว่าด้วย อันดับหนึ่งอ่ะก็คือคุณภาพมาตรฐาน ของ อุตสาหกรรมหนังไทยนะครับผมโดยเฉพาะฝ่ายเทคนิคอ่ะ เออมันพร้อมประสบการณ์ก็ เยอะนะครับผมผ่านหนังฮอลลีวูดมาก็มากมายนะ ก็มาถ่ายที่ไทยกันเยอะ location ก็ดี มี location น่าสนใจนะครับผมหลายเรื่องใน The Meg บ้างทะเลนะ Creator Jurassic World Rebirth Alien นะครับผมอืมนะนะครับ ครบเลยมากัน ซีรีส์อีกนะฮะมีอีกนะครับผมเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเรื่องของเขาเรียก ต้นทุนนะครับผมค่าแรง หรือว่าค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆอ่ะก็คือ เขาเรียกต้นทุนการผลิตงานนะครับในประเทศไทยอ่ะมันไม่แพงเว้ยมันถูก เมื่อเทียบกับ ประเทศอื่นๆอ่ะ การผลิต production อืม มันน้อยนะครับผมพอมันน้อยเสร็จอะทุนมันต่ำนะแล้วมันสามารถคุมงานสร้างคุมต้นทุนอ่ะได้ดีนะเอาเม็ดเงินอ่ะไปทำอะไรอื่นก็ได้อะไรเงี้ย ทุนสร้างไม่บานเกินนะครับผมอย่าง Jurassic World Rebirth ใช่ฮะ คุณ สมชายกับคุณคิงเจพูดถูกนะฮะ Jurassic World Rebirth เนี่ยเรามองตัวตัวหนังนะจริงๆอะฮะเหมือนหนังสองร้อยล้านเหรียญนะอืม เหมือนหนังสองร้อยล้านเหรียญนะครับผมตัวหนังตัวคุณภาพหนังนะ นะครับ แต่จริงๆอ่ะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดสดๆเลยนะ เท่าไหร่วะ ทุนร้อยแปดสิบนะฮะ เห็นไหมฮะ ร้อยแปดสิบล้านเหรียญนะจริงๆอ่ะเหมือนกับประมาณสักสองร้อยยี่สิบล้านนะฮะเออสองร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย นะครับร้อยแปดสิบเองฮะ Creator ถ่ายที่ไทยเป็นส่วนใหญ่ด้วยอืม นะฮะเนี่ยแปดสิบล้านเหรียญฮะ <laughs> เขา ตอนแรกผมดูอ่ะเฮ้ยนี่มันหนังแบบ มันต้องมีแล้วฮะหนังประเภทอย่างนี้ต้องร้อยสี่สิบล้านอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย มันต้องได้วะอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม Best Sound นะกับ Visual Effect นะฮะอืมแต่ไม่ได้นะเข้าชิง ใช่ไหมเฮ้ยมันต้อง มันต้องมีนะร้อยสี่สิบล้านอย่างเงี้ยเออ นี่หายไปเลยฮะหายไปหกสิบล้านนะฮะเหลือแปดสิบนะ หนังอย่าง Creator แปดสิบล้านเหรียญนะ เชื่อเปล่าไม่ถึงร้อยล้านอ่ะมันก็ไม่น่าเชื่อไง นะนี่มันถูกนะครับคือด้วยค่าแรงด้วยต้นทุนในไทยอ่ะ มันพร้อมทำหนังฟอร์มยักษ์นะ แล้วมัน มันถูกนะครับผมมันทำให้หนังฮอลลีวูดอ่ะ ต้นทุนมันถูกลงนะ budget มันน้อยลงกันแล้วก็ Gareth Edwards เนี่ยชอบมากเลย พอ Creator เสร็จเอา อะไร Rebirth <laughs> นะครับผม Rebirth นะอืม